เนื้อปริศนาของบะหมี่ถ้วยงานเหรอ ได้ยินจนเบื่อแล้วเนี่ย
เนื้อปริศนาเนี่ยมันชื่อที่คนในเน็ตเขาตั้งให้กันใช่ไหมล่ะ
แล้วเอามาใช้ทางการแบบนี้เลย แต่แบบนี้ตัวปริศนามันก็โป๊แตกแล้วนะสิ
ต่อยกูทำไม
ถ้าทำจากเนื้อกับถั่วเหลือง มันก็ไม่ใช่ปริศนาแล้วนี่ เนื้อปริศนาพวกนี้ พวก Nissin ฉันจะกำจัดมันให้หมดไปจากโลกนี้ เทน้ำร้อนให้หน้าที่ออกสำรวจเนื้อปริศนาครั้งที่เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า สูดเซนเข้าไป
นี่มึงแอบแม่ภาคไงเฮ้ย ยาฮู ถึงจะบอกว่าเป็นเนื้อปริศนาก็เถอะแต่ไม่ตกใจหรอกนะ
เรียงแถวกันเข้ามา อยากจะทำหน้าทำตาให้อยากซวยพวกแกอีก โอ้ส อยู่นิ่งๆซะ เพราะถ้าไม่ ฉันก็เทน้ำร้อนใส่พวกแกงามๆไม่ได้นะสิ เหมือนว่าเราจะจัดการพวกเนื้อปริศนาแถวนี้หมดแล้วนะ มีอะไรบางอย่างแปลกๆ รู้สึกไม่ดีเลย ตตัวอะไรวะน่ะ รถใหม่นี่ รถใหม่อย่างนั้นเหรอ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงดิ มันจบสิ้นแล้ว อืม ครอบหัวมาแบบนี้ไม่ขายของไม่รู้ว่าไงแล้วเนี่ย ถ้าไม่เทน้ำร้อนก็กินไม่ได้ ใจเย็นๆก่อน ถึงจะเป็นรถใหม่ แต่เนื้อปริศนาก็ยังเป็นเนื้อปริศนา
ทุกนาย เตรียมการน้ำร้อน
โซให้เรียบ รีบออกไปซื้อให้ไวเลย
แดกแม่ง